สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรกาฬสินธุ์ครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องผม พาทุกคนนะครับ เขาสวนมันสำปะหลังนะครับ แปลงนี้เป็นแปลง ของผมเองนะครับ เป็นมันระยะสั้นพี่น้องมันมันโคกนะครับมันหกเดือนนะครับ เป็นยังหกเดือน ถึงต้องถอนออกมานะครับ ถึงต้องถอน นะครับ เพราะว่าแปลงนี้ผมผมเซาเขาเจ้านะครับเซาระยะเวลาหกเดือนก็เลยต้องมีความจำเป็นต้องต้องถอนออกไป เพราะว่าเจ้าของสวนเพิ่นนี่ปลูกยูคา นะครับ ก็เลย ได้ถอนออกมานะครับได้ได้ได้ถอนออกนะครับ ระยะเวลาในการปลูกนะครับ พี่น้องหกเดือนนะครับ พันธุ์ที่ผมปลูกคือพันธุ์พวงเพชรนะครับ ถอนมื้อนี้นะครับ ผมใส่ เป็นรถไถเนาะรถไถ ทุกมื้อเนี่ยทุกมื้อนี่มีแต่รถไถนะครับ จะว่า แถวนี้จะบ่ใส่คนนะครับ จะใส่รถไถเข้ามาซอยในเรื่องของการการขุดหัวมันนะครับ คนก็ดึงเอาง่ายๆนะครับ ไม่ยิ่งก็ดึงได้นะครับเด็กน้อยผู้ชายก็ ก็ก็ได้นะครับ เพราะว่ารถมันมันขุดขึ้นแล้วครับ มาเบิ่งหัวมันนะครับ เป็นหัวมันพันธุ์พวงเพชร ระยะเวลาในการปลูกพี่น้อง ปลูกหกเดือนนะครับ มันแปลงนี้นะครับ เจอปัญหาคือเจอเจอแล้งช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาเมษานะครับ ที่สำคัญคือเจอเพลี้ยไฟเขาเต็มๆนะครับ เพลี้ยไฟเขาเต็มๆเลยเบิดตัวแปลงนะครับ กลับมาเบิ่งสภาพของหัวมันนะครับ มันพันธุ์พวงเพชร มันระยะสั้นหกเดือนพี่น้อง แปลงนี้ผม ผมฉีดนะครับ ก็คือเน้นก็คือขี้หมูนะครับ พี่น้อง เน้นขี้หมูนะครับ ขี้หมูหมักนะครับน้ำหมักขี้หมู แล้วก็เจลินชีสังเคราะห์แสงนะครับมันโตนะครับ ผสมกันพร้อมกับปุ๋ยเกล็ดทั้งใบนะครับ ซีโตนี่ผมฉีดนะครับ ผมฉีดทุกสิบห้าหรือว่ายี่สิบมื้อนะครับ แล้วแต่มื้อใดที่ว่าง ก็พาเบิ่งสภาพหัวมันพี่น้อง หัวมันก็ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะพอใช้ได้ในระยะเวลาสั้นๆ แถมเป็นเพลี้ยไฟ ถ้าว่าเจอเพลี้ยไฟนี่ ผมว่าน่าจะหัวใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็ความสม่ำเสมอของหัวนี่ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ จะสภาพกับคนตัดเพิ่นก็บอกว่าน้ำหนักดี นะครับ น้ำหนักดี สำหรับคนตัด พี่น้องสำหรับพี่น้องที่สนใจในเรื่องของมันระยะสั้นพี่น้องนะผมผมแนะนำเลยว่าพวงเพชรเนี่ยสามารถตอบโจทย์ให้เกษตรกรหรือว่าพี่น้องเชาวสวนมันของเฮานี่สำหรับคนที่ปลูกมันระยะสั้นๆนะครับ พวงเพชรเหมาะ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 อย่างยิ่งนะครับ ปลูกมันระยะสั้นหกเดือนครับอย่างเช่นมันนา มันนานี่พี่น้องเอาไปใส่เลยครับเอาไปพวงเพชรเอาไปเฮ็ดพันธุ์เลยนะครับผมบ่ได้มาขายพันธุ์บ่ได้มาขายต้นต้นมันสำปะหลังนะครับแต่ว่าอันใดที่มันดี นะครับพี่น้องเอาไปใส่แล้วมันเกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าคุ้มทุนนะครับผมก็อยากแนะนำให้พี่น้อง ลองลองนำไปใส่เบิ่งนะครับไปหาพันธุ์นะครับหาเบิ่ง search มาในเน็ตในในในเพจเฮานี่แหละเพจพวกมันสำปะหลังเฮานี่ครับ ผมว่ามันก็ อันนึงคือพันธุ์พันธุ์อีเหลืองหน่อยนะครับ กับพันธุ์พวงเพชรอ่ะพวงเพชรผมว่าระยะสั้นนะครับเหมาะ เหมาะมากนะครับมันหกเดือนนะครับถ้าสมมติว่าเอาไว้จักเป็นครบขวบมันนะครับหรือว่าครบเป็นปีเนี่ย หัวมันน่าจะดีกว่านี้นะครับจะใหญ่กว่านี้ นะครับ และที่สำคัญ การดูแลการบำรุงหรือว่าการเอาเอา เอาใจใส่นะครับในช่วงสี่เดือนแรกเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับ หลังจากถอนแล้วนะครับขุดขุดแล้วหรือว่าถอนแล้วนี่แหละได้ได้รถสิบล้อ นะครับพุ่นๆเลยนะครับยัด เหยียบพร้อม ก็ถือว่าพอใส่ได้นะครับกับระยะเวลาหกเดือนพี่น้อง นะครับ อ่ะก็ล่องพี่น้องก็ล่องหาไปใส่เบิ้งนะครับสำหรับพันธุ์พวงเพชรเนาะผมบ่ได้มาขายมันนะครับแต่ว่าอยากแนะนำให้พี่น้องได้ ได้ได้ลองเบิ้งนะครับมันระยะสั้นเนี่ยต้องแนะนำพวงเพชรนะครับถึงแป้งบ่ดีแต่ว่าหัวใหญ่ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ